สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ เอส คิว อาร์ ค่ะวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV ตัวท็อปสุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BMW นั่นก็คือ BMW X แปด ปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ถือว่าเป็นการเปิดประตูสู่ระดับใหม่ของความหรูหราและความสปอร์ตในสาย SUV ที่ไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและการดีไซน์ที่โดดเด่นเหนือใคร เริ่มต้นกันที่การออกแบบภายนอก BMW X แปด สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่ยังคงความสง่างามตามสไตล์ของ BMW กระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราและล้ำอนาคตมากยิ่งขึ้น พร้อมเส้นไฟเล็ดแบบ Laser Light ที่บางเฉียบเพิ่มความโฉบเฉี่ยวในทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด ไหลลื่นจากด้านหน้าไปถึงด้านท้ายล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไปทำให้ลุคของ X แปด ดูทรงพลังและน่าเกรงขามส่วนด้านหลังนั้นก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่บางและยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกหรูหราและกว้างขวางขึ้น เมื่อมองเข้ามาด้านใน BMW X แปด สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นห้องโดยสารภายในถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันใช้วัสดุเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้เกรดสูงไม้และอลูมิเนียมขัดมันที่ตกแต่งรอบห้องโดยสาร เบาะนั่งคู่หน้าและคู่หลังปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมระบบนวดและระบบระบายอากาศ สร้างความสบายสูงสุดแม้ในการเดินทางไกล หน้าจอแสดงผลโค้งขนาดใหญ่ที่รวมทั้งจออินโฟเทนเมนต์และมาตรวัดดิจิทัลเข้าด้วยกันรองรับระบบ iDrive รุ่นล่าสุดพร้อม เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบแสงไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่ปรับได้หลายเฉดสีสร้างบรรยากาศหรูหราในทุกสถานการณ์ ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bowers and Wilkins ให้พลังเสียงกระหึ่มและสมจริงแบบรอบทิศทางส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระนั้นกว้างขวาง รองรับการใช้งานทั้งครอบครัวหรือการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ในด้านสมรรถนะ BMW X แปด สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังโดยคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ V แปด Plug-in Hybrid ที่ให้กำลังสูงกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มทั้งพลังและความประหยัดน้ำมันการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง สี่ วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่ขนาดนี้ระบบขับเคลื่อน xDrive แบบอัจฉริยะช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อทั้ง สี่ อย่างแม่นยำ ทำให้การขับขี่มั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางท้าทาย ไม่เพียงแค่แรงแต่ยังใส่ใจเรื่องความนุ่มนวลและประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ที่ติดตั้งใน BMW X แปด รุ่นใหม่นี้สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้กว่า แปดสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความเงียบและปลอดมลพิษ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ปรับระดับได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับ ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความสบายสูงสุด ในด้านความปลอดภัย BMW X แปด สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบตรวจจับการชนรอบทิศทางรวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้มุมมองครบถ้วนและระบบจอดรถอัตโนมัติที่ทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย BMW X แปด สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาที่สูงสมกับความหรูหรา โดยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ หก ล้านบาทขึ้นไปสำหรับตลาดโลก ส่วนในประเทศไทยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก สรุปแล้ว BMW X แปด สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการยกระดับตลาด SUV หรูให้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานความสปอร์ตสมรรถนะอันทรงพลังเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความสะดวกสบายหรูหราสุดพรีเมียม ใครที่กำลังมองหา SUV ตัวใหญ่ที่ให้ทั้งความเร็วความหรูหราและภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ BMW X แปด สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับ BMW X แปด รุ่นใหม่คันนี้ ถ้าเข้ามาในไทยจริงราคาประมาณนี้จะน่าสนใจแค่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เอส คิว อาร์ Car ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจครับ